โอเคผมก็ขอกราบสวีดัสสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ ก็อยู่ในเกม Roblox ใน map Anime Adventure นะครับ เดี๋ยวมารีวิวตัวนี้นะครับลูเคลียนะครับใช่เออน่าใช่นะครับไม่ได้ดูอนิเมะก็ต้องขอไปด้วย มันเป็น legend นะครับผมเดี๋ยวผมจะสุ่มก่อนนะ ยังไม่ได้สุ่มเลยนะครับ มาขอแบบทีเดียวออกเลยเนี่ยดีมากๆตุ้มอ่ะไปแล้วฮะอาจจะโดนการันตีก็ได้ครับ สองพัน ไม่เอ้ยอย่าเปิดเกมดังไปหน่อย sorry ฮะ โอเคเสียงเกมโคตรดังเลยมั้งเนี่ยขออภัยด้วยนะครับ ไหนโดนการันตีไหม โอ้ยนึกว่าได้ shiny ฮะ มา ขอไม่เกลือนะ ฝากกดไลค์ผมด้วยนะครับ คนละหนึ่งไลค์แล้วก็คนละติดตามนะครับอ่าแล้วก็ฝากกดกระดิ่งกันด้วยจะเวลาผมลงคลิปรีวิวหรือลงอะไรนะครับ มันจะได้ไม่พลาดนะ จะได้มาคนแรกนะครับ แล้วก็มาแบบเม้นหนึ่งเม้นสองอะไรเงี้ยอ่าผมว่าผมโดนการันตีว่ะ เรียบร้อยครับโดนการันตีดิรออะไร นึกว่า mythic ออก โดนฮะการันตีเดรออะไรอ่ะ โอม ปั๊บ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  เกลือล้วนเลยฮะไม่มีอะไรผสมป่ะสุดท้ายละเรียบร้อยครับโดนการันตีครับผม ปั๊บ นึกว่าได้ shiny เฮ้ยอ๋อโอเคแม่งแบบ โอ้โหแล้วแม่งได้ตัวนี้ด้วยนะอ่าโอเคเดี๋ยวตัวนี้ออกก่อนนะครับผมแต่ว่าอ่ะมาแล้วนะครับลูเคลียร์นะครับลูเคียเออใช่ไหมได้ถูกแหละถ้าไม่ถูกก็ต้องขอไปด้วยนะเพราะผมไม่ได้ดูอนิเมะไง โอเคอ่ะนะครับเดี๋ยวจะรีวิวตัวนี้นะครับขอคนละหนึ่งไลค์นะครับก่อนไปรีวิวนะก็แล้วก็คนละติดตามเนาะคนละกระดิ่งนะครับผมแล้วก็จะขอบคุณมากสำหรับคนที่กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งโอเคครับเดี๋ยวขออนุญาตอ่าอุ้ยที่สวยสวยมากออร่าสวยมากนะครับ อ่าตีเริ่มต้นอยู่ที่หนึ่งร้อยนะโอเคเดี๋ยวผมตัดไปตอนที่รีวิวเลยนะครับแล้วก็เริ่มฟาร์มเงินเริ่มฟาร์มอะไรเสร็จเนาะเดี๋ยวมันจะได้ไม่นานเกิน ไปละ อ่าโอเคครับผมมาตอนนี้ก็อ่าฟาร์มเงินเป็นอะไรที่เรียบร้อยไปแล้วเนาะเดี๋ยวขออนุญาตอัพอีกขั้นหนึ่งอ่ะอ่ะโอเคนะครับมารีวิวลูเคลียร์นะครับผมเป็นตัว legend legend ใหม่นะครับในตอนอ่าห้าโมงเย็นนะครับผมโอเคเดี๋ยววางนะครับวางอยู่ที่เก้าร้อยนะครับผมมาวางไปเลยฮะเก้าร้อยวางไปเลยปึ๊บ เฮ้ย เวอร์เฮ้ยโอเคขออนุญาตอัพอันนี้ก่อนนะครับเอ้ยตีประมาณนะครับอุ้ยอุ้ยอ๋อมันแช่แข็งนะมัน freeze นะเออมัน freeze แช่แข็งนะครับเอ้ยเอ้ยอันนี้สวยอันนี้สวย ปึ๊บอืม โอ้โหมันได้ใจเวนอมจริงๆ legend ตัวนี้โอเคนะครับอ่า damage อยู่ที่หนึ่งร้อยนะครับโจมตีต่อวินะครับ หกจุดเก้า นะครับระยะ สิบสองจุดสาม นะครับเวลาตีนะครับจะติดน้ำแข็งนะครับอ่าโดน freeze เลยครับแช่แข็งนะครับอ่าเรียบร้อยนะโดนแช่แข็งโอเคอัพขั้นแรกนะครับ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ นะครับ damage จากหนึ่งร้อยนะครับจะขึ้นมาหนึ่งร้อยยี่สิบแปดนะครับอ่าแล้วก็โจมตีต่อวิ หกจุดเก้า ก็เท่าเดิมนะครับระยะเพิ่มมา สิบสามจุดสาม นะครับโอเคอัพไปเลยครับ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ ปึ๊บ อ่า อัพไปเลยฮะ โอ้ยเฮ้ย อันนี้ อันนี้สวย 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 แบบมันตีแบบติด อ่า ผมเอาตีตัวหลังอะ เดี๋ยวตีตัวหลังเนาะ มันจะได้รู้ว่าเป็นยังไง อ๋อ โดนตัวเดียว อันนี้ อันนี้โดนตัวเดียวหรือยังไง เดี๋ยวขอดูก่อนนะว่ามันโดนตัวเดียวหรือยังไง อ๋อ โดนตัวเดียวนะฮะ ก็โดนแค่ตัวเดียว อ่ะดูนะ เนี่ย วงประมาณเนี้ย ปึ๊ด นะ มันโดนตัวเดียวนะครับผม โอเค ก็โดนประมาณตัวเดียวนะครับในการแช่แข็งเนาะ โอเค อัพขั้นที่สองนะครับ หนึ่งพันเจ็ดร้อย นะครับ อ่า damage จะเพิ่มขึ้นมา หนึ่งร้อยห้าสิบสาม นะครับ อ่า ระยะโจมตีก็เท่าเดิมนะครับ ไม่ใช่ระยะโจมตีดิ โจมตีต่อวินะครับ ขออภัยด้วยนะครับ โจมตีต่อวิ หกจุดเก้า เท่าเดิมนะครับ ระยะเพิ่มขึ้นมา สิบห้าจุดสาม นะครับ ในการอัพก็ หนึ่งพันเจ็ดร้อย นะครับ อัพไปเลย ปึ๊บ อ่า โอเคครับผม ก็ อ่ะ อัพขั้นที่สามนะครับผมจะเปลี่ยน skill การโจมตีนะครับ damage เพิ่มขึ้นมา อ่า หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า นะครับ โจมตีต่อวิเป็น สิบสี่จุดแปด น่าจะเป็น Full เอ โอ อี น้ำแข็งนะครับ ก็ อ่า ระยะก็เป็น ยี่สิบจุดห้า นะครับ ระยะประมาณนี้ ยี่สิบ ถือว่ากว้างนะ ปึ๊บ อ่า อ๋อ ไม่ใช่ Full เอ โอ อี เนาะ ก็ เฮ้ย อุ๊ย แต่ตีช้ามาก เป็นตัวแช่แข็งที่แบบตีช้ามากฮะ เดี๋ยวเอาตัวตีแรกก่อน อ่ะ ประมาณนี้ อ่า ประมาณนี้ดูนะ อ่ะ อ่ะ เดี๋ยวเราจะมันจะแช่ให้ดูไหม ฟิส อ่า โดนหมดเลยนะ เนี่ยวงประมาณเนี่ย โดนหมดเลยนะ เป็นน้ำแข็งหมดเลยนะ ถ้าโดนอ่ะ ก็เป็นน้ำแข็งหมดเลย โอเคนะ ก็ประมาณนี้ ในอาในการอัพขั้นที่สาม มันจะแช่แข็งนะครับผมนะ เป็นอะไร เป็นตัวที่ถือว่า support ดีมากๆนะครับผม แนะนำเป็นตัว support เนาะ โอเคครับ อัพขั้นที่สี่นะครับ damage จะเพิ่มขึ้นมา สองร้อยห้า นะครับ โจมตีต่อวินะครับ สิบสี่จุดแปด ก็เท่าเดิมนะครับ ระยะก็เท่าเดิมนะครับผม อ่ะ ประมาณนี้ อัพไปเลยครับ สองพันสี่ร้อย นะครับผม อัพไปปุ๊บ อ่า จะเพิ่มแค่ damage แหละเมื่อกี้ โอเคครับผม อัพขั้นที่ห้านะครับผม อัพขั้นที่ห้าเนาะ ก็ damage เพิ่มขึ้นมา สองร้อยห้าสิบหก นะครับผม อ่า โจมตีต่อวิ สิบสามจุดแปด นะครับผม ระยะก็เท่าเดิมเลยนะครับผม อัพไปเลย สามพันหนึ่งร้อย นะครับผม ปั๊บ ในการอัพขั้นที่ห้า ขั้นที่ห้า damage ก็ประมาณอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบหก นะครับ อันนี้คือเลเวลหนึ่งเด้อ legend นะครับ เป็น legend support แหละ ดูทรงนะ พวกเป็นน้ำแข็งเนี่ยมันจะเป็น support อ่า แช่ก็ประมาณ หนึ่งถึงสอง วินะครับ ในการแช่แข็งเนาะ วางได้ประมาณ หนึ่ง ตอนนั้นหนึ่งตัว สอง สาม สี่ ห้า อ๋อ วางได้สี่ตัวนะครับผมนะ ประมาณนี้ ก็จะมีออร่าสวยๆแบบนี้ตรงที่ดาบนะ เป็นดาบน้ำแข็งนะประมาณเนี้ย โอเคนะครับ อัพขั้นที่หกนะครับผมใช้ตังค์อยู่ สามพันสามร้อย นะครับ damage เพิ่มขึ้นมา สามร้อยเจ็ด นะครับ โจมตีต่อวิเท่าเดิมระยะเท่าเดิมเลยนะครับผม อัพไปเลย สามพันสามร้อย นะครับ โอเค อ่า อัพขั้นที่หกนะครับผมมันจะดาเอ้ยทุย damage อยู่ที่สามร้อยเจ็ดนะครับอ่าอัพขั้นที่ <coughs> เจ็ดนะครับจะเปลี่ยน skill แล้วก็เปลี่ยนอ่าเหมือนจะเปลี่ยนแบบน่าจะเป็น Full เอ โอ อี อันนี้ก็ไม่รู้เดี๋ยวอัพให้ดูเลยเนาะ อัพขั้นที่เจ็ดนะครับใช้ตังค์อยู่ที่ ห้าพันสองร้อยห้าสิบ นะครับผมอ่ะเอาไปเลยปุ๊บเป็น Full เอ โอ อี นะครับผมตีช้ามากอ่ะก็ถ้ารีวิวไม่ดีก็ต้องขออภัยด้วยนะเพราะว่าผมเริ่มกลับมารีวิวนะคือไม่ได้รีวิว map ไหนนานก็ต้องขออภัยด้วยจริงๆนะก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งให้ผมนะเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมเริ่มกลับมาทำคลิปดีๆนะผมโอเคนะครับผมอ่าอัพขั้นที่เจ็ดนะครับผมก็คือขั้นนี้แหละเนี่ยขั้นเนี่ยที่มันเป็น Full เอ โอ อี นะครับผม damage อยู่ที่ สี่ร้อยสิบ นะครับโจมตีต่อวิ สิบสองจุดแปด นะครับระยะ ยี่สิบเอ็ดจุดห้า นะครับผมโอเคมันก็เป็น Full เอ โอ อี นะครับอ่ะดูนะมันเวลามันแช่แข็งนะมันจะแช่หมดเลยนะไม่มีตัวไหนโดนแบบไม่รอดนะครับอ่ะโดนหมดเลยเห็นไหม หนึ่ง สองประมาณสองวิกว่าๆนะครับผมในการแช่แข็งโอเคครับผมอัพขั้นที่แปดนะครับผมใช้ตังค์อยู่ที่ ห้าพันห้าร้อย นะครับผม damage ก็จะเพิ่มมา ห้าร้อยสิบสาม ในระยะอ่า ยี่สิบสองจุดห้า โจมตีต่อวิ สิบเอ็ดจุดแปด ถ้าผมพูดแบบสลับกันก็ต้องขออภัยด้วยนะเพราะปากผมมันไปเองเนาะก็โอเคเรียบร้อยครับผมนะ โอเคนะครับอัพตันเรียบร้อยแล้วนะครับก็คือแปดขั้นนะครับผมอัพตันแปดขั้น damage อยู่ที่ห้าร้อยสิบสามนะครับผมโจมตีต่อวิ สิบเอ็ด จุดแปด นะครับระยะการโจมตี ยี่สิบสองจุดห้า นะครับผมวางได้สี่ตัวอันนี้คือ damage สุดท้ายนะครับก็คืออัพเต็มเนาะโอเคเดี๋ยว buff ให้ดูเลยนะครับผมอ่ะเดี๋ยว buff เลยไม่ได้เอาซากุระมานะรอบนี้ก็ต้องขออภัยด้วยเด้อโอเคจากห้าร้อยสิบสามนะครับผม buff จากเออร์วินนะครับจะเป็นเท่าไหร่ หกร้อยสี่สิบเอ็ดนะครับ Full เอ โอ อี โดนน้ำแข็งล้วนเลยนะครับสมมุติเราสแปมโดนมันจะเป็นไงมันจะแช่แข็งไหมอ่ะดูนะฮะอันนี้ผมสแปมเลยนะ อันนี้ผมสแปมนะครับประมาณสี่ตัวว่ามันจะแช่แข็งทุกตัวแบบเวลาโดนไหม อ่ะรอดูนะครับ อ่ะเราตัวนี้ตีก่อนอ่ะดูอันนี้อันนี้โดนแช่แข็งแล้วนะอ๋อตายแล้วมันตายนะ ไม่โดนนะครับใช่อ๋อก็เหมือน cooldown ของอ่าประมาณ cooldown ของไอ้ ดีโอนั่นแหละเนาะประมาณตีหนึ่งตัวแล้วก็ต้องรออีกอีกตัวนั้นน่ะมัน cooldown ของตัวมันเองนะก็ประมาณนี้นะสำหรับการรีวิวอ่า รู้เออลืมชื่อมันละช่างมันอ่าใครรู้ชื่อก็เม้นบอกผมหน่อยผมไม่ได้ดูอนิเมะผมก็ต้องขอไปด้วยนะครับก็โอเคครับสำหรับการรีวิวคลิปนี้นะครับก็ต้องจบลงแล้วขอบคุณมากนะครับที่เข้ามารับชมกันนะครับก็ฝากกดไลค์กดตามกดกระดิ่งสามารถเม้นได้เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปมาสนุกสนุกหรือรีวิวแบบเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ ประสิทธิภาพนะก็โอเคขอบคุณมากที่เข้ามารับชมกันเด้อ